สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงแล้วไปจักตอนนี้นะ มาสวนหลานสาว เห็นแต่ในคลิป เทียมมังโมนำอีหนาใหญ่
ไปเนาะ
ลมอีหลีโล งามอยู่เทิง
เออเฮาก็มักมักนะ
จะสิอุ่นนะสุด โมหน่อยพี่น้องเดี๋ยวทางหนึ่งเตียงเอาเขา
ข้าวไห้แล้วยังอยากกินน้ำข้าวต้มนี่เลย ก็โพดเลยนะดิ จะแข็งพี่น้อง เออ เอาไห้จะเต็มท้องยางยัง
ล้นทองอีก
ทานกินอยู่ไห้ ยังมีงานต้มกินกระแทก
ถ้าละสู้บ่ได้ล่ะ
ยัง
คือบ่ใส่ถ่านให้เราอีกเนี่ย
แอบไปซักอย่าง
อืม มัวแต่พูดว่าสิมาแต่โฮดบักโม เห็นแต่ในคลิปนางเนาะที่อยู่อาศัย <laughs> เจ๊แปรเขา
เคยได้ออกมาว่ารีวิวที่
บ่เคยออกมาจักเทื่อกกปกตัวใดเห็นในคลิปเฮ็ดกับข้าวหั้นนะ
เออ และ
อืม
จุดแปด
เฮาอยู่ว่าต้นอยู่เทิงโอ้ว่าบ่แม่น
เอาไปใส่ทงไปใส่รถแค่นี้นะ
หม่ำม่ำมาหม่ำมาใส่นี่
เพิ่งว่า
เออ มันก็สิอุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยคันออกมาข้างนอกพัดลม
เออคันอยู่ได้เดี๋ยวอุ่นเนาะ
เออ คิดฮอดตอนเรายังน้อยเฮ็ดซุ้มอยู่น่ะเด้ นั่ง
แค่แต่ว่าพัวเพิ่น ผักพื้นแล้วมีแห้งเนี่ยแต่เก่าหรือมีโฮดกันสองคนใจกับพี่แปร
เออ <laughs> อืม กินผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ก็เลยเพิ่มพลังขึ้นมาเนาะ ดีใจนำเพิ่น
ว่าสามมื้อตอนสี่แพ็คเคยบอกพื้นจะไปทางใด
แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งมันมีสี่กล่อง
แพ็คหนึ่งมีหกกล่อง
หกกล่องผู้เขาเออเนาะ
อะไรตะซอยเห็นแล้วตะซอยกล่องใหญ่หกได้
ป๊า ด
ย่องว่าสั่น
เออกินก็ดีเนาะแบบบำรุงเจ้าของเด้
แม่นอีกอย่างเขาเจ้าก็บ่เคยได้กินแบบนี้ไง
อืม
บ่เคยได้กินแล้ว
มันประหวานลงเลยเฮ้ยเลยจะซอยน่ะ
แล้ว
อ้อ แต่พ่อแต่แม่พอบ่กินเลย แม่นบ่แต่อีพ่อน่ะมากัน ไวตามิลขวดแก้ว
มันสิหวานออกมันมัน
แม่น แต่ยายนี่บ่มักยายนี่
ตอนนี้เรากำลังใหญ่เนาะ
ลมแรงอีหลี เจ๊แปกับพี่อ้ายรดสวน สุ่มนางก็เป็นตาหยินตาอุ่นอยู่ เอาถ่านใส่ไล่เลย ซานเนี่ยเผื่อเราสิหมดแล้ว โอ้ยลม ปิดทำไมได้ไหมกล้อง มันอยู่จน มันอยู่จนเตาแตกอันหนึ่งอะ มันสิสุกอยู่บ่
ดู ยังกดออกออก หนักเลยไว้ทำ ดูสิ กระเบื้องส้มอยู่ ถ้าแม่นแท้นี่บ่ตายนะมึงเอ้ย
เนาะบอกให้แม่ช่วงแบบคือคือเขาบังมอดปลูกเนาะใหญ่
อืม มันหนัก เย็นอยู่เย็น มันหนักได้เงินยังเงินแล้ว เงิน ถ้ามันปกตินะโอ้ย
ก็แม่นบ่ล้มมันบ่ได้กูดได้จ้างได้หยังกันนะ
โอ้ย ทำจะเอาลูก
อืม
หมู่ เอามาก่อน
ยันรถสิบล้อหนึ่งอยู่
ขายบ่ ขายแล้วมันลายเป็นพวกได้อันนี้คือกันแล้วนี่มันเอาไป
ยกสวนรถใหญ่
ยกกันกันถ้ากันมีหัวเบิ่งเขาจะเอาค่ะนะ
ขนาดมีผู้ใหญ่ใจดีเมาแบบว่าเพิ่นก็คงสิบ่ได้เมาเบิดสวนหมายถึงเนาะ
เออ
ถ้าสมมุติว่าเออผู้ใหญ่ใจดี สามสี่พัน บ่ห้าพันมันก็ยังมีอยู่แต่ให้เขามายกบาดนี้
เออแต่เรื่อง ตัวเขาบ่เอาอะไรแต่ขายออกนะเรื่องนั้นเนี่ย
อืม ตัวใดมันบ่งามหั้นนะ
เออ
เจ๊แป้ให้เราก็ไปหลีเอาผักกันแม่ของข้า แถมนางก็ของกิน
โอ้โหลงมาจะลดใหญ่ ก็ใหญ่ก็เลย เออเออข้าวแบบข้าวค่ะ นี่ก็แอบไม่ถึงเงินลงมาตลกใหญ่แพงเอาแต่ก็ต้องได้ซื้อ
แพงก็ได้
แพงก็ได้ซื้อ
ไม่
นี่นี่เป็น เนี่ยมันไม่ได้แค่นี้ ลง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 มากันลงไปแล้วมันแพงแล้วซื้อก็พี่น้องเออ
เนาะ ต้องเติมน้ำมันเทื่อละพันนะคะ
แล้วไปถามเอ้ยหาแสนลูก
อืม
จะทำวันนะครับ
เติมเทื่อละพันบาทโลดค่ะ บ่คือมอเตอร์ไซค์เนาะมอเตอร์ไซค์เรายัง
พันบาท ได้เครื่องทาง ไม่ได้ได้เลยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นมีเงินอยู่เด้อเฮ้ย แบบว่าเติมกันลิตรหนึ่งก็ห้าสิบบาท
พอขี่รถจักรหรือว่ามีเงินขี่รถจักร
บ่ได้ใหญ่โก้
ถ้าว่าเงินหาแสนก็เงินมันแสน
เขามาซุนเขาก็หนี้ไปซุย เขาก็ไปเขาก็ใกล้บ่บ่
พยายามสอนเดวิดว่าหน่อยแล้วมันหลอกของมันที่มันมันกิน ไป
กอดๆแกดๆ บ่ได้ปลูก
ตะกี้ว่าจะบ่ได้ลงยังจะดีแย่แปรบอกว่าจะได้คือจะได้ปีนี้ กูจะอยู่กูจะหอดเดินหกกูเอามา
คือบ่ให้อั่น มะเขือ ซุมว่าปลูกเดือนนี้สิได้กินได้มะเขือเนาะ
โอ้ยมะเขือเฮ้ยมาแล้วแหละจะได้เฮ้ยมันได้ตัดมันจะเป็นนะ
เนาะ
ถ้าต้องหาปลูกแบบมันตรงที่มันน่ะนะมันกินไปแหละแต่มันตายไว้
เนาะ
แนวนั่นแหละมันจะหน้าเข้าไปเห็นหน้าจะได้
แต่แล้วบ่เฒ่ามึงจังว่า ถ้าสิปลูกมะเขือบัดเสียดายเดะ มะเขือก็มะเขือคางกบก็ได้ขายอยู่แล้วเฮ้ย ถุงละซาวบาทซาวบาทเลยเฮ็ดหยังก็ โอ้ย เตาผีเพิ่นบ่นั่นน่ะ
เออได้ทำงัวมันตายแล้วใช่บ่
เตา <coughs> เตาอบแม่เฒ่าเตาผี
อืมมันใหญ่มากกินนั่นอีกแล้ว เห็นมันทั้งก
<coughs> บ่ได้ถือขวดมา กรอกน้ำไปกินอยู่
จางๆนะ มันคือหวยประเดี๋ยวเขา
บ่อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ยายแปร
อืม
มันคือหวยเขานะกันเป็นจาง
<coughs> มีเพิ่นกอคักแน่
ว่าที่เอาหน้ามันคือเตาอยู่สิ
อืมโอเคเนาะ เออมันก็สิแม่นอยู่ได้ไหม
เอ้ามันใกล้ก็สิเป็นอิหยัง
ขึ้นเนาะ
อื้อ โอ้เตาหักเตาอั่นเตาผีอันนี้นางเพิ่นคักอีหลีถ่านน่ะนะ เผาพอได้ใช้เนาะ นางเผาถ่านงามไปแล้วเจ๊แปน่ะเห็นบ่ตะกี้อะ บ่ต้องห่วงคันว่าถ่านเจ๊แปน่ะกล้า คันแม่ซีเผา ไม้อั่น ไม้อุ่นคอนี่เนาะ อือๆ
เอ้ยมันเห็ดยังก่อนนะนะ มักโม่นะ
อืมถ่าน
แต่ยังว่ามันอยากงามอยู่มันราคาแต่น้ำมัน
เฮ้ยงัวน้ำหนามาสวนเฮ้ย น้ำมันไหม เออ <coughs> โอ้มีแต่คนเป็ดนะเฮ้ย เบิดเบิดเป็ดจักโตเลยเนี่ยเจแปเอ้ย
พี่ปอบและ
ผู้ โพดโพว่าคน
เป็นคนไก่
ดีเบิดสุขสุขคนมาพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี